เพราะชีวิตคือการสู้อย่าเครียดอย่าจริงจัง ลองปลดปล่อยทุกอย่างดู ลองให้เวลากับตัวเองดูบ้างง่ายง่ายง่ายสบายใจวันพักผ่อนเบาเบาปล่อยทุกอย่างออกจากใจเที่ยวชมธรรมชาติ เที่ยวชมวิถี ชีวิตผู้คน ติดดินติดดินติดดิน ติดดินติดดินติดดิน
นี่ คนที่สายแมลงนี่ชอบกินแมลงนี่ มีหมดเลย แมลงหนอนก็มีนี่ ดักแด้ เขียดแมงดามีหมด โอ้โหนี่ตัวอะไรนี่ นี่ไอ้นี่แมงด้วงเขาเรียกด้วงขี้ควาย ตัวมีหมดหนังปลากาย ครับก็สวัสดีครับ วันนี้มิสเตอร์ชลมาอยู่จังหวัด พิษณุโลกนะครับ ซึ่ง ก็ มีโอกาสมาทั้งทีนะบังเอิญมาเจอ งานนะซึ่งเป็นงานน่าจะ เป็นงานประจำปีหรือเปล่ามิสเตอร์ชลไม่รู้นะแต่เห็นป้ายว่าเป็นงานเกษตร โอกาสที่เราจะได้เห็นงานแบบนี้เนี่ย สไตล์แบบนี้นะ ปัจจุบันเนี่ย โดยมากก็จะไปเที่ยวห้างกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ย เจองานลักษณะการจัดงานแบบ คล้ายๆเหมือนงานวัดนะฮะนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดใหญ่ตรงข้ามแม่น้ำกันเลยนะก็เดี๋ยวไปเที่ยวงานนี้กันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันครับ สำหรับงานนี้เขาชื่อว่างานเกษตรรุ่งเรือง เมืองสองแควนะประจำปี 2567 นะก็มีตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 67 นะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่จะมานี่ก็ยังมาทันอยู่นะวันนี้เพิ่งจะวันที่ 20 เองสำหรับด้านหน้างานนี่ก็ เป็นงานเกษตรนะนี่ ก็ 4 ทุ่มกว่าๆคนก็เริ่มเบาบางแล้ว นะ ก็อาหาร การกินนะที่นี่เข้ามาด่านแรกนี่ก็จะเป็นข้าวหลามแหละ แล้วก็ลูกชิ้นนะ นี่ โรตีสายไหมก็มาจากอยุธยาโอ้งานใหญ่มากครับนี่ อาหารการกินนี่คนต่อคิวซื้อกันโอ้โหขายดิบขายดีผัดไทย นี่ฮะของแปลกนี่ เขาเรียกลูกชกเนี่ยโอ้นี่ของจริงนะเนี่ยยาวเหยียดเลยนี่ นี่ลูกชก ก็คล้ายๆกับพวกลูกชิดแหละเนี่ย นะเหมือนลูกจากอะไรบ้างเราเนี่ย ก็เป็นอีกงานนะครับโอ้โหจัดได้ใหญ่โตมโหฬารมาก ของกินนะ ดูว่าเดินนี่ มีแต่ของกินล้วนๆแหละนะ โอ้โหร้านนี้ ขายลูกชิ้น ดูดิ ทำน้ำจิ้มทิ้ง
มีร่วงนะน้อง
นี่ คนที่สายแมลงนี่ชอบกินแมลงนี่ มีหมดเลย แมลงหนอนก็มีนี่ ดักแด้ เขียดแมงดามีหมด โอ้โหนี่ตัวอะไรนี่ นี่ไอ้นี่แมงด้วงเขาเรียกด้วงขี้ควาย ดูว่ามีหมดหนังปลากาย ก็ง่ายๆสไตล์แบบติดดินติดดินแบบมิสเตอร์ชลนะ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเช่นกัน พามาเที่ยวงานเกษตรของที่นี่เขา โอ้โหจัดได้ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะ แล้วก็ของกินนี่เยอะจริงๆกลายเป็นงานของกินแล้วไม่ใช่งานเกษตรนะมองดูเนี่ยโอ้โหเนี่ยไข่หมึก
ปลาหมึกไม่ผสมแป้งครับ
ไข่หมึก นี่ เขาบอกไข่หมึกนะนี่ ไม่ผสมแป้งเขาว่างั้น
ไข่หมึกแท้ไม่ผสมแป้งพี่
หมึกแท้เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นไข่ครับไข่แท้ๆเลย
ไข่หมึกครับนี่
แวะก่อนได้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ไข่ปลาหมึกไม่ผสมแป้งพี่ทำได้นะคะ
ดูขายดีขายดี โอ้โหนี่มัน อะไรเนี่ย ขนมอะไรก็ไม่รู้ ร้านนี้เป็นที่สนอกสนใจของผู้คนนี่ โอ้โหดูดิครับคนซื้อ เยอะมาก ดูแบบขายดีขายดี แนวของกินแบบโบราณโบราณขนมจีนมี โอ้โห ตลอดสองข้างทางมีผู้คนดึกขนาดนี้ก็ยังคนเยอะอยู่นะครับนี่ ผลไม้เคลือบน้ำตาล นี่องุ่นลูกใหญ่โตๆเลยนี่โอ้โหสุดยอด แพ็คเท่าไหร่เนี่ย100โอ้โหน่ากินจริงๆงานนี้
องุ่นไซมัส
สุดยอดอ่ะองุ่น ไซมัส คัดโอ้โห โคตรลูกชิ้น ลูกเดียวอยู่อ่ะเลย ลูกหนึ่งประมาณครึ่งโลกินไงหวัดไหววะเนี่ย เอาเลยพี่เอาเลยเนาะ
น่ากินครับ
น่ากินนะน่ากินนะ สุดยอดเลยนะนี่อะไรเนี่ยไส้กรอก โอ้ทำนะ ใส่กะละมังขายกันเลย อะไรเนี่ย โอ้ ไอ้นี่ฮะห่อหมกห่อหมก นี่ที่น่าสนใจนี่ ดักแด้ ขายกันถ้วยละ20โอ้ยนี่ใครที่ติดยาเสพติดนะนี่ได้เลยนี่มีสารพัด ขนายขนาน โอ้ยดูแต่ของหาขายน่ากินเหลือเกิน อะไรกันก็ไม่รู้นะ แอปเปิลเขียว บลูเลมอนสตรอเบอรี่ มันคืออะไรเนี่ย
มันเป็นเยลลี่น้ำผลไม้ค่ะ
เยลลี่น้ำผลไม้โอ้โหเดี๋ยวนี้ เกิดไม่ทันว่ะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ตายนี่งานพิษณุโลกนะเนี่ย นี่ดูขนมนี่ สุดยอดนะครับ ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมไข่ครับ
ขนมไข่
ขนมไข่ญี่ปุ่น
ขนมไข่ญี่ปุ่น โอ้โหสุดยอดครับนี่ขนมไข่ญี่ปุ่น <laughs> มีอะไรนี่น่ารักน่ารักนี่นี่โอ้ยแล้วแต่จะทำสรรหาทำกันนี่อะไรก็ไม่รู้ อะไรโอวัลตินภูเขาไฟ นี่ สรรหาที่จะทำกัน นี่ โอวัลตินภูเขาไฟ
ค่ะวันดินภูเขาไฟค่ะ
นี่ไข่ อะไรเนี่ย ไข่หมึกไข่หมึก โอ้ยมางานนี้งานเดียวนี่ สายกินนะ <laughs> พลาดไม่ได้สายกินโอ้โห มิสเตอร์ชลเดินผ่านมานี่เรียกว่า โอ้โห ต้องซื้อแหละครับนี่ต้องกินนะ ไอ้ประเภทหิวหิวก็มีนะโจ๊กโจ๊กป่ะเนี่ยใช่ไหม
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม <laughs> ข้าวต้ม มองยังไงเป็นโจ๊กนี่ข้าวต้มหม้อเบอเริ่มรถเข็นนะนี่ในงานมี สุดยอดนะนี่ <laughs> เอ็ดแล้วเนี่ยนะมันมีแต่ของกินเนี่ย อ๋อต้นไม้อยู่ข้างนอก นี่ก็เป็นโซนของกินนะไม่เขาบอกว่าต้นไม้อยู่ข้างนอก
ล้วนๆเลย
นี่ โอ้โหดูของกิน สุดยอด ก็ในสายตาของคนต่างถิ่นนะครับไม่ได้เคยมาที่นี่หรอกนะแต่แวะเข้ามาเที่ยวงานที่นี่ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับซึ่ง สุดยอดนะครับของกิน นะนี่ เขามีคอนเสิร์ต นี่ครับวันนี้ก็เป็น คอนเสิร์ตของวงมหาหิงเขาแหละนะ ก็ใครที่เป็นแฟนสาย เรียกว่าดนตรีแบบนี้ก็มาเที่ยวงานกันได้ บิงโก
หมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลข4เบอร์4นะครับหมายเลข4นะครับโดยที่นะครับพี่ระวังนะเบอร์4นะหมายเลข4นะครับ
<laughs> ก็หายากนะบรรยากาศแบบนี้
เดี๋ยวกันเลย
เอาที่ สายเด้งสายเด้ง ไหนๆก็มาพิษณุโลกทั้งทีนะ วันนี้ก็พามาเที่ยวงานกัน พาเที่ยวชมว่าในงานนี้เขามีอะไรกัน ก็ งานเนี่ย ตั้งชื่อว่างานเกษตร เห็นทางร้านนี่ก็บอกว่าถ้ากลางวันเนี่ย ก็มีต้นไม้ขายรอบนอก แต่บริเวณตรงกลางๆนี่ก็อย่างที่เห็นนะฮะ เป็น ของกินซะส่วนใหญ่ ก็ธรรมดาครับคนมาเที่ยวงานกันเนี่ย ตอนนี้เรื่องการกิน สำหรับคลิปนี้ก็ จบที่นะแวะ ไหว้นะ วัดพระศรีมหาธาตุพระพุทธชินราช ก็ ซื้อผัดไทย เดินกินไปพลางๆนะ ก็อร่อยดีนะลูกชิ้นสองไม้อยู่แล้วครับคนเราจะเอาอะไรกันมากมายพบกันใหม่EP หน้าครับ สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะยามค่ำคืนนะ ก็ ดึกแล้วนะครับมิสเตอร์ก็คงต้องกลับที่พัก เดี๋ยวเดินไป ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ มิสเตอร์ก็ใช้วิธีการเดินแหละครับ ที่พักก็หยุดจากตรงนี้ไม่ไกลฮะ ระยะทางก็น่าจะประมาณสักกิโลหนึ่ง กลับไปถึงก็ คงจะเพลียนอนสำหรับเดินข้ามทางรถไฟมา ก็มาเจอร้านขายพวก พืชผักผลไม้นะ อยู่หัวมุมตรงนี้นะ ใจสู้จริงๆนะขายขนาดเป็นเดี๋ยวว่า ขายด้วยใจจริงๆนะไม่รู้จะมีคนมาเปล่า มีไหม มีนะ โอ้โหแต่บรรยากาศไม่น่ามีลูกค้านะนี่กี่ทุ่ม 4-5 ทุ่มแล้วเนี่ย อ๋อเที่ยงคืนก็เริ่มแล้ว โอ้โหสุดยอดป้าหัวใจจริงๆเลย นี่ฮะ ขายกันอยู่2 ร้าน2 คนเพื่อนกัน ข้างถนนตรงนี้ข้างทางรถไฟ เรียกว่า ไม่กลัวยุงกันเลย